สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ ชิแม่งหนาว <laughs> ไม่ได้เตรียมสคริปต์มานะครับ เหมือนเดิม เหมือน vlog ที่แล้วแล้วมานะครับ คือเราไม่เตรียมสคริปต์นะ เราก็คือ ออกมาถึงก็อัดเลย vlog เลยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศวันอาทิตย์นะครับ เอ่อ <coughs> ขออภัยนิดนึง เออผมต้องข้ามถนนใช่ไหม เออ กูข้ามเลยแล้วกันนะ อันนี้คือเรากำลังจะเดินไปที่ เอ่อ เป็นห้างนะครับ เป็นห้างขนาดเล็ก คล้ายๆบิ๊กซี อะไรวะ บิ๊กซีบ้านเรา บิ๊กซีมินิใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรวะ บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าหรือมินินะ จำไม่ได้นะครับ ไม่ไม่ค่อยได้ไปนะ ส่วนใหญ่ก็จะไปก็คือจะไปแต่บิ๊กซีใหญ่นะครับ โอเค ถนนก็โล่งนะครับ อันนี้คือเราจะให้ดูนะครับว่าวันอาทิตย์เนี่ยมันมันว่างขนาดไหนนะครับ คือมันจะไม่มีร้านอะไรเปิดนะเว้ย แต่มันจะมี บางที่นะครับ ที่แบบเออชิงความได้เปรียบนะ ถือไพ่เหนือกว่าเปิดแม่งเลย เอ่อ เนื่องจากวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันที่เขาถือว่าเป็นวันมิสซานะครับอ่าสำหรับ สำหรับเอ่อประเทศ ทางยุโรปนะฮะ เพราะว่าเขาถือว่ามันมันอะไรนะ มันเป็นวันวันหยุดใช่ไหมวันอะไรสักอย่างทางคริสเตียนนี่แหละ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้นับถือคริสต์นะ คนเป็นเป็นเป็นคนพุทธแท้ๆนะครับ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย <laughs> นะครับ ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรของศาสนาพุทธหรอกครับ เพราะว่าเออ ไม่ไม่เข้าวัดมาหลายปีแล้วเอาจริงๆพูดตรงๆนะครับ ไม่เข้าวัดมาหลายปีแล้วนะฮะนี่คือเป็นตลาดนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนตลาดเนาะ ก็วันอาทิตย์ก็จะปิดนะครับ ดูฮะ ก็จะไม่มีอะไรเปิดครับ คือจะปิดหมดเลย นะ ก็จะไม่เปิดเอาวัน วันพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะ อันนั้นก็จะเป็นโบสถ์ใช่ไหมเออในโปในโปแลนด์เนี่ยโบสถ์แม่งจะเยอะมากๆนะครับ คือคือแบบถี่ยิบเลยนะ โอ้โหดูครับ แม่งไม่เปิดครับ ไม่มีอะไรเปิดฮะเอ้ยมีร้านเปิดด้วยว่ะร้านหนึ่ง นะครับ นี่ครับจะเป็นพวกร้านที่ ชิงถือความได้เปรียบครับ อันนั้นก็จะเป็นร้านอาหารไทยนะฮะ เออเดี๋ยวให้ดู ตรงนู้นครับ นู่นครับ เห็นไหมฮะ ไทยวอล์กนะครับ ร้านอาหารไทย เออผมไม่เคยมาลองเลย เดี๋ยววันหลังจะมาลองนะครับ เออวันไหนมีโอกาสมาลองหรือว่าไม่ลืมก็จะจะมา vlog ให้ดูด้วยครับว่าร้านอาหารไทยเป็นไงบ้างนะฮะ ร้านอาหารไทยในต่างประเทศนะครับแม่งอร่อยเปล่าวะ นะ ไม่เคยกินนะครับ ยังไม่เคยกินเลยนะไปเคยไปกินอยู่ที่เยอรมันนะ แต่ว่าก็ก็ใช้ได้ครับ เพราะว่าคนไทยเป็นคนทำเนาะ คือคือคือพนักงานคนไทยทั้งร้านเลย เชฟเชฟเจ้าของเจ้าเขิงเป็นคนไทยหมดเลยนะครับ ก็คือทางคนไทยทั้งร้านเลยนะครับ นี่ฮะ แม่งปิดครับ <laughs> นะไม่มีอะไรเปิดเลย นะครับ นี่ก็จะมีร้านพวก เล็กๆน้อยๆเปิดนะฮะ ก็ เป็นร้านอาหารจีนใช่ป่าวะ น่าจะเป็นเอ่อ ที่นี่ร้านอาหารจีนเขาจะเรียกว่า Restaurant Chiński นะครับ หรือชินสกานี่เราจำไม่ได้นะ ก็จะเป็นร้านอาหารจีนนะครับ โอเค ถึงยังวะ น่าจะยังเนาะอีกไกลพอสมควรนะครับ ก็ปกติแล้วผมก็จะนั่งรถนะครับ หรือไม่ก็ เอ่อนั่งรถไฟใต้ดินเอานะครับ แต่ว่า วันอาทิตย์ครับคนมันน้อยก็เลยมาเดินสูดอากาศบ้างอะไรบ้างเนาะส่วนใหญ่ก็ใช้แต่รถนะ ตั้งแต่ย้ายบ้านย้ายอะไร ก็คือใช้แต่รถเลยนะครับ โอเค ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ คือจะเป็นแบบวิถีชีวิตคนที่นี่นะครับ ว่าเออ เขาใช้ชีวิตกันยังไง วันอาทิตย์นี้เขาทำอะไรกันนะครับ กิจกรรมอย่างนี้นะครับ ดูครับท้องฟ้าครึ้มมาก นะครับครึ้มมากๆนะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าอะไรช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้าหน้าหนาวนะครับ ก็คือเดือนอะไรวะเนี่ยนี่เดือนอะไรเอ่อตุลาใช่ไหมไม่ใช่กันยาเนาะกันยาเออกันยาเดือนที่แล้ว ตุลานะครับ ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วเต็มเต็มตัวก็คือเดือนหน้านะครับ เป็นเอ่อ เดือนสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบคนที่จะเตรียมตัวไปวิ่งอะไรข้างนอกกันนะครับ อะไรอย่างงี้นะโอเค ไป นะครับ ก็จะมีคนจูงหมา เดินเล่นด้วย เออ คนที่นี่ก็แกก็เป็นคนรักสัตว์กันนะครับ ส่วนใหญ่คือก็จะรักสัตว์เลี้ยงมงเลี้ยงหมาเลี้ยง หนูเลี้ยงนกเลี้ยงแมว เนาะหนูก็เป็นหนูแฮมสเตอร์นะไม่ใช่หนูท่อนะครับ หนูท่อเขาก็ไม่นิยมเลี้ยงกันนะไม่มีประเทศไหนนิยมเลี้ยงหนูท่อหรือเปล่าวะ นะผมก็ว่านะนี่ครับ คือโล่งหมดนะครับ คือโล่งเละเทะนะครับ กูเดินมาแล้วนี่กูจะเดินกลับยังไงเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ Google Map นะครับ <laughs> นะครับ ก็ผมไปไหนมาไหนก็ใช้ Google Map ตลอดครับ เดินไปเดินมาบางทีทางเดินประจำประจำก็ต้องเปิด Google Map บ่อยๆนะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ ไม่ได้ pay attention นะฮะว่าเออจำทางว่าเออตรงนี้คุ้นหรือเปล่า มันจะอาจจะมีตรงคุ้นนะ แต่ว่า <laughs> มันคุ้นแค่จุดเดียวไงเว้ยแล้วที่เหลือทางอื่นๆก็คือไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นลักษณะทำนองนั้นนะครับ โอเค นี่ฮะ เราเดินไปด้วยครับ พูดไปด้วยให้ทุกคนได้รับชมไปด้วยนะครับ ว่าแม่งเป็นยังไงเนาะ ดู อันนี้ก็คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ก็จะไม่ตัดอะไรแล้วกันนะ ผมก็จะไม่ตัดอะไรออกเลยนะครับ ก็ นะครับ ประมาณนี้นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ เออวันวันเสาร์ก็จะ วันเสาร์ก็จะอะไรวะ วันเสาร์ก็จะ เออ วันเสาร์ก็จะเปิด เออใช่เออวันเสาร์ยังเปิดอยู่นะ ทุกอย่างก็จะเปิดปกตินะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันใกล้ฮาโลวีนใช่ป่าวะ เออไม่รู้ฮาโลวีนเมื่อไหร่นะ แต่ว่าน่าจะตุลาเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ จะมีช่วงที่แบบฮาโลวีน ฮาโลวีนก็จะเปิดเหมือนกัน แต่ว่าของก็จะมีของพวกเซลล์เยอะนะครับ พวกเอ่อ trick or treat ก็จะเยอะ <laughs> นะครับ ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเป็นการละเล่นกัน trick or treat นะครับ ก็จะมีเด็กมาเคาะบ้าน มีเด็กมาเคาะประตูอะไรเงี้ย ก็จะมีประมาณทำนองนั้นเนาะ ก็โอเคครับ เป็นอะไรที่โอเคเนาะ สำหรับผมผมก็ไม่ไม่มีขนมให้ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อเตรียมกินไว้ผมเป็นคนที่ไม่กินของหวานอยู่แล้วก็จะไม่มีนะครับ ก็จะเออ บอกบอกเออบอกเด็กไปเออไม่มีหรอกนะขอโทษด้วยนะ แต่ว่าลุงไม่มีหรอก เออ เด็กก็โอเค <laughs> ไป นะ นะครับ นี่ฮะ เป็นไง ที่นี่ โอ้โห ไม่ค่อยมีอะไรเลย แล้วนี่กูเดินมาถึงอย่างนี่ถึงแล้วครับ ใกล้ๆข้างๆนี้ ชื่อห้างชื่ออะไรไม่รู้ กูอ่านไม่ออก นะ อ่านว่าอะไรวะ อ่านว่าริวหรือเปล่าวะ <laughs> เออชื่อแต่ชื่อริวนี่ก็ก็ตลกดีนะครับ ตลกใช้ได้นะ เออ นะครับ อันนี้ก็คือการมายืนรอ เฮ้ย แม่งไม่โฟกัส เออ แม่งไม่โฟกัสเว้ย อันนึง เออ โฟกัสละ ก็คือการที่เรามายืนรอไฟแดงเนี่ย ก็ต้องยืนรอตรงนี้ แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นไฟเขียว แล้วก็จะไปยืนรอฝั่งตรงข้ามอะไรทำนองนี้นะครับ ประมาณนี้กัน แล้วก็รถก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมา ก็จะวิ่งเป็นเลนสวนไปสวนมาประมาณนี้ นะครับ เออ และนั่นแหละฮะ ห้างก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามที่เรากำลังจะไป นะ วันนี้น่าจะเปิดเนาะ เพราะว่าผมเช็คบน Google Map เรียบร้อยแล้ว แม่งบอกเปิด ปิด ปิดสองทุ่ม เปิดแปดโมงปิดสองทุ่มนะครับ สิบสองชั่วโมงพอดี โอเค ใช้ได้ นะครับ โอเค แต่ว่าคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเดินห้าง นะครับ ไป